สวัสดีครับวันนี้นะครับพวกเรานะครับมาศึกษาดูงานนอกสถานที่นะครับช่วงเช้านะครับเราจะมา ศึกษาที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงนะครับส่วนช่วงบ่ายนะครับเราก็จะไปศึกษาที่อุทยานแห่งชาติภูเวียงครับโดยวัตถุประสงค์ในการมาครั้งนี้ของเราก็คือนะครับหนึ่งนะครับ
ด้านการเรียนรู้ศึกษาทางวิชาการนะครับผมวัตถุประสงค์ก็คือหนึ่งศึกษาความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ทางธรณีวิทยา และซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์ในประเทศไทยครับผมสองเรียนรู้เกี่ยวกับความหลากหลายของชนิดไดโนเสาร์ที่พบในภูเวียงนะครับผมส่วนสามผมคือทำความเข้าใจในการอนุรักษ์ซากดึกดำบรรพ์และแหล่งโบราณคดีครับผม
สองนะครับด้านสิ่งแวดล้อมนะครับและการอนุรักษ์นะครับ โดยหนึ่งนะครับเราจะศึกษาระบบนิเวศนะครับ และความหลากหลายทางชีวภาพนะครับ ของภายในอุทยานแห่งชาติภูเวียงครับ
โดยสถานที่แรกที่เราจะเข้าไปดูกันนะครับ คือพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับเราก็มาเข้าฟังบรรยายนะครับ เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของภูเวียงนะครับ แล้วก็ ไดโนเสาร์ทั้งหมดนะครับที่นี่นะครับ โดยภายในพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะเขาก็จะประกอบด้วย นิทรรศการเกี่ยวกับ ประวัติของไดโนเสาร์ชนิดต่างๆนะครับ แล้วก็การจัดแสดงโครงกระดูกของไดโนเสาร์นะครับ ชิ้นแรกที่ค้นพบภายในภูเวียงนะครับ แล้วก็มีโครงกระดูกไดโนเสาร์ชนิดอื่นๆด้วยครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงนะครับ
อ่า รู้สึกประทับใจอะไรบ้างครับ
ก็ รู้สึกประทับใจที่ว่าเอ่อประเทศไทยเรานะครับเอ่อได้มีการค้นแล้วค้นพบไดโนเสาร์เยอะถึง สิบสาม สายพันธุ์เลยครับ ก็ รู้สึกว่าเอ่อประเทศไทยก็ไม่ได้น้อยหน้าประเทศอื่นครับ
ครับผม แล้วรู้สึกประทับใจยังไงอะไรบ้างครับ
ก็ ดีใจครับที่ประเทศไทยให้ความสำคัญกับไดโนเสาร์นะครับก็ เฮ้ยอยากรู้ว่าอ่ามนุษย์จะแบบ มีการสูญพันธุ์เหมือนไดโนเสาร์ไหมอะไรประมาณนี้ครับ
ขอขอชื่อไดโนเสาร์หนึ่งหนึ่งชนิดครับ
อ่าไทแรนโนซอรัสครับ
เสียงร้องว่ายังไงครับ
อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้
ต่อไปนะครับเราจะไปต่อกันที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติอุทยานแห่งชาติภูเวียงนะครับ เอ่อเมื่อเดินมาสักพักนะครับ เราก็มาหยุดพักที่ผากาลเวลานะครับ แล้วก็หยุดพักถ่ายรูปครับ แล้วก็เดินทางต่อครับ ผลสรุปจากการที่ไปทัศนศึกษาที่อุทยานแห่งชาติภูเวียงและพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ ภูเวียงนะครับ พวกผมนะครับได้รับความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับ ทางธรณีวิทยาและทางสิ่งแวดล้อมนะครับ รวมถึงเกิดทักษะการสังเกตการคิดวิเคราะห์นะครับทำให้เกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและซากดึกดำบรรพ์ให้คงอยู่นะครับ ส่วนข้อเสนอแนะนะครับ ก็อยากจะมีการจัดให้มีการควบคุมจำนวนผู้ชมในบางพื้นที่ที่มีความเปราะบางทางด้านธรรมชาตินะครับ เพื่อป้องกันการเสื่อมโทรมของพื้นที่และแหล่งซากดึกดำบรรพ์ครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ธนพิพัฒน์นะครับ ที่ได้นำพวกเรามาทัศนศึกษานะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีของพวกเรามากๆเลยครับ ขอบคุณครับ